โอ้ นี่แหละน้องเพิ่นมาถอกแก่เฮ็ดงานเบิ่งจากการใส่รองเท้าพี่น้อง
รองเท้าเก่ารองเท้าเก่าสะดวก
ราคารองเท้านี้เป็นหนังแท้นะครับในราคาอยู่หมื่นต้นๆเกือบสองหมื่นหนังอะไรพ่อ
โอ้ รู้จักว่าหนังหยัง หนังหนู
ใส่เสื้ออาดิดาสรองเท้าหนังหนูผ้าขาวม้าไหม ถุงมือ ถุงมือดิระดับ
จาก จากสวิตเซอร์แลนด์
จากสวิตเซอร์แลนด์ สร้อยเงินแท้ประมาณ
จากพระธาตุพนมราคาแสนแสนแปด
จากพระธาตุพนม แสนแปดแต่ว่าทำอาชีพ
สายไปครับ ค่าแรงสองร้อยห้าสิบครับ
<laughs> ทำอาชีพเก็บสายไฟค่าแรงสองร้อยห้าสิบ โอ้ พอวันนี้ส่งลูกสาวเจ้าลงสามแยกห้วยเมฆเด้อ แต่ด้วยบ่กินบ่กิน สามแยกห้วยเมฆนะพ่อนะ จะพาไปกินข้าวคาเฟ่
ข้าเวที
คาเฟ่อยู่ก่อนหอดงานประมาณยี่สิบโลครับ จะไปนอนอยู่ในคาเฟ่แล้วก็ได้จะว่าโอ้ยโอ้ยมือใหม่สั่นโอ้โอ้ตายตายตาย พ่อกระไดเนาะมันยืดเยียดแล้ว นี่ร้านหน่อไม้ครับ มีไง เจ๊ยัง โอ้โอเคบอกว่าหนูเตี่ย โอ้หน้าเจ้าก็เริ่มหนูแล้วเด้นะเริ่มก็หนูแล้วเด้ เลยพี่อากาศวะ พี่อากาศวะ ใช่ไหมพ่อหนู อันนี้ก็เริ่มมีหางแล้วครับพ่อแล้วก็เริ่มมีหางแล้วตอนนี้
ปวดกระนุ่นรัก
หาวแล้ว
เริ่มบอก ไฟจะเอาไฟ
เริ่มปวดกระดกดาก
เนี่ยคือทำมึงเลย
หางหางจะเริ่มโค้งแล้ว นี่ทีมงานครับ นี่ครับนี่นี่ขวัญใจพญมนครับนี่ครับตัวจริงเสียงจริงแล้วครับนี่ครับ นี่แหละครับ พระเอกหนุ่มขวัญใจผู้หญิงมน นี่แหละนนท์ชัยนันท์เนี่ยนะครับพวกนู้ ฮะ มนรถด่วนเหรอ เขาบอกเขาบอกว่ามนมาฟังไผ่ดีไปยากเดียวบูยากเดียวดี ขนาด จี พี เอส ได้แล้วก็ยังมาฟังเนาะ ดี เจอเลยสวัสดีครับ เนี่ยตัวยางเนี่ยผมยังบอก เก็บดอกกงดอกไม้
ไม่จัง
พ่อเดี๋ยวไปขายใส่แล้วพ่อ เอาไปขายใส่เนาะที่ย้ำเสาขายดอกไม้น้ำเตี๋ย
มือหนึงไปซื้ออยู่ตลาดเมืองขอนแก่น
เอง
พอได้ซื้อมาแล้วก็เลยว่าเปิด อ่าใส่ของมันหลายเนาะของโฟมเครื่องมาไล่เนี่ย แล้วก็หลังพิมพ์ปูแล้วใส่กองโฟมเขียนเขียนอัด
เขาว่างในวันนี้
ซุ่มยางว่าตะบาน ลงตลาดเลยค่ะ ตอนว่าเท่าพ่อค้านะ
เขาเป็นพ่อค้าขายมาไล่จี
เออ ว่าได้ขายหรอกครับซื้อไปใส่ด้วย
พอพ่อแล้ว เออพ่อบอกว่าเออว่าท่าน
ไม่เธอดูการแต่งตัวของผู้บริหารเราซะก่อน
บอกแล้วบอกแล้วนี่คือผู้บริหารของเราเนี่ย งานเก็บสายไฟมือละสะมือละเท่าไหร่ก็ได้บัตร
สองร้อยสิ
สองร้อยห้าสิบ
แต่มาการแต่งตัวโอ้
ค่าน้ำมันก็เป็นพันแล้ว
แต่งตัวดีโพด ค่าน้ำมันเป็นพัน
อืม
นี่แหละครับนี่คือผู้บริหารครับ
ถามถามซ่อน
สอยแสนแปดทำแล้ว สอยแสนแปด
ทองคำขาว
ทองคำขาวถุงมือเท่าไหร่ก็
ยังไม่รวมแหวนที่ซ่อนไว้ใต้ใต้ถุงมือนั่นน่ะ
แหวนอีกห้านิ้วอ่ะ
เออ
ตา
นิ้วละหลายวง
แหวนเพชรรัสเซีย
แหวนอันยังก็
แหวนเพชรรัสเซีย
แหวนเพชรรัสเซีย เพชรซาอุบ่มีกันบ่ต้องเป็นรัสเซียเท่านั้นวงละเท่าไหร่ วงละเท่าไหร่
ว่าว่าสองแสนกว่าบาทดิ
บาทสอยแสนแปดแหวนลงละสองแสนใส่สิบนิ้วเอาสองคูณสิบประมาณสองล้านล้านล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นรองเท้าอีกสองหมื่น
ซ่องไหนซ่องไหนยังไม่รวมซ่องไหน
กางเกงในนี่
กางเกงได้เท่าไหร่อีก
ซื้อมาตัวเดียวตัวละสองพันกว่าบาทเลยมาตัวเดียว
กางเกงนี้ตัวละสองพันพี่น้อง
ได้ได้มาตัวเดียวนึง
ได้มาตัวเดียว
โอ้ยขัดเลยรอบ
คนนึง คนนึงเขาใส่เสื้อเซ็ตเป็นรูปหมีผู้ลูกกระต้องกระต่ายดิ
แมน
นี่มึงดูชุดเซ็ตครับอาดิดาส
ของแท้ของแท้
ของแท้ไปแล้ว